สวัสดีครับทุกคนผมตั้มนะครับ leafandfern นะครับวันนี้ตั้มจะมาขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับเพียงเข้าไปในไลน์ leafandfern นะครับ แล้วก็กดติดตามครับแค่นั้นครับ leafandfern ก็จะมีกำลังใจขึ้นในการผลิตคลิปดีๆมาฝากทุกคนนะครับสำหรับคลิปไหนที่ท่านดูแล้วเนี่ยฝากรบกวนกดไลค์นะครับในคลิปนั้นให้ตั้มทีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับตั้มก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน leafandfern นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับทุกคนผมตั้มจาก leafandfern นะครับ ก็มาในช่วงแนะนำต้นไม้อาทิตย์ละสายพันธุ์นะครับจาก leafandfern นั่นเองนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ตั้มมาแนะนำไม้ใบที่เป็นต้นโปรดในตระกูลคล้าของผมเลยนะครับ ก็คือเจ้าคล้าหอยเชลล์นั่นเองนะครับ ก็จัดเป็นไม้หายากอีกชนิดหนึ่งนะครับไม้คล้าก็อย่างที่เรียนว่ามันจะอยู่เป็นพืชที่ เติบโตในดินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาให้ใบที่สวยงามเลยนะครับแล้วก็ สีใบเนี่ยสวยแปลกตานะครับสิ่งที่เขาชอบก็คือ แสงนะครับต้องล่ำไรนะครับไม่แดดจัดเพราะถ้าจัดมากขอบใบจะไหม้นะครับ แล้วก็ อย่างเจ้านี่นะครับก็โดนฝนไปนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าขอบมันเหลือง อย่างเงี้ยครับแสดงว่ามันชื้นเกินไปนะครับ ก็ใบก็จะไม่สวยงามนะครับ ก็เครื่องปลูกเนี่ยผมก็จะใช้พอดีเพิ่งเปลี่ยนกระถางอันนี้ด้วยนะครับ ก็เหมือน เจ้าคลาอะไรประเภทที่ผมแนะนำก็คือ กาบมะพร้าว70นะครับดิน20นะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยนะครับอีก 10% เนี่ยก็คือหินภูเขาไฟนั่นเองนะครับเพื่อเพิ่มความโปร่งในดินนะครับ แล้วก็พยายามอย่าเลี้ยงโดนแดดจัดนะครับแดดบางๆหน่อยนะครับแดดลำไรนั่นเองนะครับประมาณแสงลอดผ่านได้ประมาณ 60% นะประมาณนี้นะครับใบเขาก็จะสวยงามนะครับ แล้วก็อย่าให้ชื้นเกินไปนะครับถ้าชื้นเกินไปเนี่ย ใบเขาก็จะมีลักษณะอย่างที่ตั้มชี้ให้เห็นเมื่อกี้นะครับมันจะเหลืองๆนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับสำหรับเจ้าคล้าหอยเชลล์นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่า ใบเขาจะสวยงามนะครับ เส้นใบชัดเจนคล้านี่ผมชอบตรงที่เส้นใบเขาจะชัดเจนนะครับ ครับผม ก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตติดตั้งขึ้นกล้องกัน นะครับ ปึ๊บนะครับ ก็เส้นใบเขาจะชัดเจนอย่างที่เมื่อกี้ผมแพลนนะครับ แล้วก็ศัตรูพืชที่ผมเห็นก็จะมีพวกแค่ในเรื่องของน้ำนะครับถ้าน้ำเค็มมากน้ำประปามีความเค็มเยอะเกินไปเนี่ย ต้นเขาก็จะโทรมทันทีนะครับ ก็ การขยายพันธุ์นะครับก็ใช้การแยกกอนั่นเองนะครับผมเพราะเป็นไม้กอที่แตกออกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ฝากช่องทางออนไลน์นะครับ ของ Leafandfern ด้วยนะครับทุกคนฝากกดติดตามนะครับ ในหน้าแรกของเรานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Leafandfern เนี่ย มีกำลังใจในการผลิตคลิปดีๆนำต้นไม้แปลกๆ หลายๆสายพันธุ์มาฝากทุกคนด้วยนะครับ ก็จะมีช่องทาง Facebook Fanpage IG Channel นะครับ แล้วก็ TikTok นะครับ ก็สามารถเข้าไปชมได้ตามสะดวกของทางทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับในคลิปที่ทุกคนชอบด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ตั้มก็ขอลาไปกับเจ้าคล้าหอยเชลล์นะครับ แล้วมาติดตามมันดูครับว่า สัปดาห์หน้าต้องจะเอาต้นไหนมาฝากทุกคนกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามเรานะครับ สวัสดีครับ